โอเคแล้วค่ะก็ขอกาซ่าวันนี้มาอยู่ในเกม อาร์ ดี ที ไฟ นั่นเองกับผมมาในช่อง Maya เช่นเดิม แต่วันนี้เราก็อยู่ในแบบบันทึกนะคะ ให้เสียงภาษาโดย Maya นะคะ ทุกคนในการพากย์นรกนะคะ ทุกคน มา เริ่มเกมกันเลย ฮ่าฮ่าฮ่าสีมาแล้วค่ะ โอ้ยแม่สีคะเป็นอะไรเหรอคะอ๋ออันนี้ฉันแหลกกับ skin SS ค่ะ มาตัดฉากมาที่กู โอ้โห กูนี่ หาเครื่องก็ไปเจอเลยนะ โอ้ยทำไมต้องเป็นกูด้วย กูเกี่ยวอะไรเนี่ยแหมก็แกเป็นตัวปั่นไงฉันก็ต้องไล่แกต่อไงอืมมานี่เลยนะแก อือลูก้าค่ะ อืมโอ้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 โหแม่โดนช็อตอืม มานี่เลยนะแกอืม แกกล้ามากใช่ไหมไอคนสารเลว อือโอ้ยโอ้โหหน้ากูเละเลยได้ไปทำศัลยกรรมใหม่เลยนะ อือแม่อย่าลืมไปทำศัลยกรรมด้วยนะครับเสียตังค์ไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่แต่ยังมาถ่ายเงินผมก็ต่อโอ้โห ในฉันถ่ายเงินแกแล้วกันนะ ค่าแกให้ตายฉันก็ต้องเอาเงินแกนี่แหละอือ มา ไปโดนมัดเก้าอี้เลยนะเอ้ยปั่นต่อไม่เลยเด้อโอ้โหอีสีมึงทำอะไรกับลูก้าเนี่ยอ้าว คุณหมอกูไม่ใช่หมอกูเป็นสาวใช้อืมก็สวยค่ะ มานี่เลยนะแกโอ้ยช่วยด้วยค่ะ เกชาต้องเกชาต้องไล่ฆ่าฉันแน่ๆเลยแหมจะเป็นสาวใช้หรือว่าเป็นหมอฉันก็รู้นะว่าแกเป็นหมออือไปเลยค่ะคุณลูก้า อุ้ยขอบคุณมากเลยนะคุณหมอเอ้ยเดี๋ยวนะคุณหมอทำไมมันมีไทยด้วยนะ อือโอ้ยข้ามหน้าต่างเอื้อโอ้โห ฮ่ายปั่นชิวๆขนาดนี้ฉันก็ สบายอยู่แล้วอ้าวเอาเฮ้ย เกชามาว้ายอืม ยายน้ำหอมเวนแกขโมยเครื่องสำอางฉันอือหือ เฮ้ยหิวนมต่อเลยนะ วันนี้โอ้ยคุณหมอหิวแบบอัตโนมัติโอ้โหคุณหมอไปเรียนวิชาอะไรมาเนี่ย หิวต่อไม่รอแล้วเด้อเอาเฮ้ยคุณแม่โดดมาทำไมอะคะอ๋อเก้าอี้มันไกลนะลูก หิวต่อค่ะไปเลยค่ะคุณเวล่าโอ้โหขอบคุณมากเลยค่ะคุณหมอกูเป็นสาวใช้ค่ะ จะเป็นสาวใช้หรือว่าเป็นหมอกูก็รู้อยู่นะ มานี่นะนะแกเฮ้ยเดี๋ยวฉันค่อยไปไล่อีน้ำหอมไปแล้วกันละ ตอนนี้ฉันขอเฝ้าลูก้าแล้วกันละโอ้โหกูแหลกชิบหายเลยนะคุณแม่อือเออตีไม่โดน คุณหมอหลบได้ อืม โอ้ยกลิ่นปากฉันหอมมากเลยค่ะ โอ้โอ้ยอย่าพูดเถอะกลิ่นปากเหม็นชิบหายเลย เออมึงกล้าว่าฉันฉันปากเหม็นใช่ไหม มา จับมัดเก้าอี้เลยนะแก ไป ไปตายเลยนะโอ้โหคุณหมออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะคะอือหื เฮ้ย วันนี้จะต้องไปหาคุณมาร์กาเร็ตให้ได้เลยนะ ต้องฉันก็ต้องการให้เธอฮิวอยู่แล้ว โอ้โห ก่อนอื่นนะ เอชาแม่งมาอีกแล้ว โอ้โห มานี่นะ อื้อหือไม่ต้องฉีดแล้ว ฉีดไปทำไมเนี่ย มันนี่เลยนะแก ฉันมาช่วยแล้วค่ะ คุณเวล่า เสียง เสียงนักเต้นทำไมมันเพราะจังเลย แต่เสียงคนอื่นคือเข้มมาก มาแล้วค่ะ โอ้โห กูเห็นอีสีนะ แต่อีสีมันไม่สนใจกู โอเค ไปต่อ โอ้โห มึงมาเตรียมเครื่องตอนกูแหลกเนี่ยนะ อีหมอเวน กูไม่ใช่หมอ กูเป็นสาวใช้ อย่าไปสนใจเธอเถอะนะ คุณมาร์กาเร็ต เธออาจจะเป็นหมอหรือว่าสาวใช้ก็ได้ อือหือปะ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 ออกกันเถอะ ทำไมเหรอคะ ฉันรู้สึกว่าไอ้ hunter มันจะ teleport มา ไม่มีอะไรต้อง teleport หรอกอ้าวเฮ้ย เออหืออีผ้าม่านเวนมึงเปิดต่อหน้าต่อตากู หือมานี่เลยนะ อีโคโคมิ เฮ้ยนั่นมันเกมชินอิมแพค นี่ โอ้โห อือหือไล่จับกูให้ได้เลยว่าแบบสวยๆค่ะ อือโอ้โห รับรสกินปากฉันเลยนะ หอมกว่าน้ำหอมเธออีกนะ อือมานี่เลยนะ อีผ้าม่าน แกกล้ามากที่เปิดประตูต่อหน้าฉัน เฮ้ย มีเรื่องปากหมาอะไรอีกแล้วเนี่ย นี่ฉันต้องไปช่วยมันอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย เกิดมาเป็นสาวใช้ก็เป็นแบบนี้แหละค่ะทุกคน มาห้อง วี ไอ พี พิเศษใส่ไข่ อือหือ เออโอ้โห โอ้โห กูดาวเกมมึงออกเลยนะ มึงต้อง teleport ไปตรงนั้นอยู่แล้ว อือหือ เดี๋ยวฉันค่อยมาช่วยคุณที่หลังนะคะ คุณมาร์กาเร็ต ฉันขอช่วยเวล่าก่อนนะคะ ไปเลยค่ะ คุณเวล่า ขอบคุณมากเลยค่ะ คุณหมอ เออ ฉันเป็นสาวใช้ค่ะ โอ้โห เกชาเน้นๆเลยนะ อือหือ ไปเลยค่ะ คุณมาร์กาเร็ต คุณมากเลยค่ะ คุณเวล่า อือหือ มึงเปิดต่อหน้าต่อตาอีกแล้วนะ อีน้ำหอมเวน โอ้โห จะกลับมาไหม ไม่กลับมาใช่ไหม เดี๋ยวฉันต้องไล่ตบแกอีกแล้ว มา มา มาคน มาคนละหมัดคนละควยกัน โอ้ โอ้โห อื้อหือ เมื่อกี้ฉันโดนลูก้าทับแผ่นไม้ใส่หน้า อันนี้ต้องเป็นแกอีกแล้ว โอ้โห วันนี้จะต้องเอาชุดแกนี่แหละไปขาย แหม ขายได้ประมาณสามหมื่นแล้วกัน อือหือ มา ลายต่อไปคือใครเหรอคะอือโอ้ผ้าม่านโอ้โหผ้าม่านผ้าม่านสีสีไข่ อือหืออย่าคิดว่าแกจะรอดจากเนื้อมือฉันโอ้โหปลาผีเสื้อเลยอีกแล้วแหม แน่จริงก็ปาให้ฉันถูกหน่อยสิโอ้โหมูลต่อหน้าต่อตากูอุ้ย วางกรอบเพลงมาหนึ่ง อี เอ็ม อือหือ โอ้ยโอ้โหแม่ปลาผีเสื้อเลยทางอือหือ แหมกระโดดเข้าไปเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอคะ หมอคะทำไมต้องรีบออกด้วยเดี๋ยวฉันล่ะอือหือ แกไม่ต้องออกเลยนะโอ้โห อีเด็กเวนแกกล้าหยีฉันอีกแล้วคอยดูเธอจะจะจับพวกแกลาบกินเลย